ใส่
เมื่อกี้แตกสวดๆอยู่ป่า
เอาแนวตากก็ใส่
ตากอยู่พุ่น
เอาว่าไม่ถือแนวตากก็ได้ถือปลาอยู่นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บ่แม่นว่าอยากได้ปลาเด้ มันม่วนนี่ล่ะ หม่องนี่ล่ะ พี่นิว หัวรถลงหม่องนี่ล่ะ เบิ่งเบิ่งตา โอ้ย เบิ่งเบิ่งเพิ่น บรรยากาศบ้านนอก สิออกพรรษาแล้ว น้ำก็ยังอันท่วมอยู่ โอ้ย หนูไปไม่ได้ โอ้ย หนูไปไม่ได้ พี่น้อง แม่ระวังเด้อ บัดนี้ทั้งแขนทั้งดากเด้อ นั่น จ้ำเบ้านั่น สรุปยายสวยอยู่กับใครนี่ สรุปยายสวยอยู่กับทีวีใช่ไหม
เออ แม่เจ้าย่างลงไปบ่หั่นมันมื่นเด้อ ข่อยนั่งเอาแต่กระเป๋าเด้อ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งมัดสยา ถูถังปากกันได้ ได้จักตูแล้ว ได้ปลากระเดิดตัวหนึ่ง
สองตัว
ได้ปลากระเดิดสองตัวว่าซั่น
เป็นตัวใหญ่ที่เราได้
ยางรถผู้ใดล่ะนี่
เขาก็ถอด
ถอดทิ้งไว้ให้หยัง มาสัมผัสบรรยากาศ มาจับ เขามีแต่คำว่าจับเสือมือเปล่า แต่นี่คือจับปลามือเปล่า ใช่